สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมวันนี้นะครับ มาอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้ๆตลาดแห่งหนึ่งนะครับรู้ไหมว่าเป็นตลาดอะไรคือตลาด เก่านะครับ ที่เป็นภาษากัมพูชาว่า ภาษาจ่า ท่านผู้ชมครับ ตลาดเก่านี้นะครับ อยู่ระหว่างทาง 13 นะครับท่านผู้ชม อยู่ในกรุงพนมเปญถ้าท่านผู้ชมได้มานะครับ ตลาดเก่านี้มีขายของเยอะแยะมากมายนะครับ คือเหมือนตลาดอื่นๆด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่เป็นตลาดสำหรับโลกอนนะครับ สำหรับอยู่ประชาชนที่อยู่ในกรุงพนมเปญเองนะครับท่านผู้ชม มีขายสิ่งของเยอะแยะมากมาย เช่นไอของสำหรับการศึกษานะครับท่านผู้ชม มีทีเชิ้ตของ souvenir และก็อีกอย่างหนึ่ง เป็นตลาดที่ขายผักและก็ อาหารสำหรับเอาไปทำกับข้าวประจำครอบครัวนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับสำหรับรายการอาหารต่างแดนวันนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจ เชิญไปชมด้วยกันนะครับ เชิญครับ อยู่ที่นี่มีแผงขายของเยอะๆเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างของต้นนุนนะครับท่านผู้ชม ก็มีรสชาติอร่อย แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เขาเป็นดาราภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงดังในประเทศกัมพูชานะครับ หลังจากผัดกับ พริกหยวกแล้วก็แครอทแล้วนะครับ ก็ใส่เผือกไปเลยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับทราบเลยใช่ไหมครับ รายการวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจ โอ้โห ผมคิดว่าติดอกติดใจมากเลยนะครับ แต่ ช่วงต่อไปนี้เชิญไปรับชมด้วยกันนะครับ ในตลาดมีอะไรที่ประชาชนเข้าขายด้วยกันนะครับ เชิญครับ อ๋อ ท่านผู้ชมครับ ขอแนะนำนะครับ นี่เป็นอาหารที่อร่อยประจำ ชาวกัมพูชานะครับ เป็นอาหารง่ายๆที่อาจจะซื้อแล้วไปทำเป็นกับข้าวได้ง่าย สมมติว่าไอ้เหล้าเสือนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้มีแตงกวาดองแล้วก็ไอ้ มี มะละกอดองด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มี อีกหลายๆอย่าง แต่สำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อแล้ว เอาไปทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทานได้เลยนะครับท่านผู้ชมทานได้เลย ซื้ออะไรต่อซื้อปลาเอาไปทำไม ไปปิ้ง แล้วก็ ทานได้ง่ายๆนะครับในครอบครัวกับ มะละกอดองและก็แตงกวาดองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว จะชิมให้ดูว่าอร่อย เหมือนที่ผมได้กล่าวไหมครับท่านผู้ชม สไลด์อาจสมพลุติดบานไหม บานสมมติ <laughs> อันนี้พลุទៅធ្លាយដល់ស្រុកគេណាតែកុំដាក់ម្ទេសមកហឹរ <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือมะละกอดองเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่า อร่อยแค่ไหน รสชาตินะครับท่านผู้ชมอร่อยจริงๆเลยนะครับเดี๋ยว อีกอย่างหนึ่งว่าแตงกวาเป็นยังไงอมส้มตะสะมวยบานเด้ อ่ะโต๊ะบานเอา <laughs> นี่จะรับจะล้อมจัดแอลกอฮอล์มาเตะสด ท่านผู้ชมครับมีแตงกวาเล็กๆแล้วก็มีแตงกวาที่ ใหญ่อีกก็มีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เราชิมให้ดูว่าอร่อยเหมือนกันเปล่า รสชาติเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมคืออร่อยอร่อยอร่อย เป็นอาหารที่ซื้อแล้วเอาไปทำกับเขาง่ายๆนะครับซื้อแค่ปลาอย่างเดียว ปิ้งแล้วก็ทานกับ มะละกอดองแล้วก็ไอ้แตงกวาดองแล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ต่อไป เราไปชมในตลาดว่ามีสิ่งของ อะไรที่เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับท่านผู้ชมเชิญตามไปในตลาดนะครับเชิญครับ โอ้โหทีนี้คือแผงขายของหวานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่ ผมมองไปข้างหน้านะครับ เห็นแผงแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เวลาที่รับประทานไปนะครับ ก็รู้สึกว่ามีกลิ่นของเครื่องปรุงหลายๆอย่างนะครับอยู่ในนี้